ในช่วงเช้านี้ท่านอาจารย์ จะให้ทำกระบวนการ Check in ก่อนใช่ไหมคะก็โดยที่จะขอให้พวกเราเนี่ย ลุกขึ้นยืนนะคะแล้วก็ มองหาคนที่ เราไม่ค่อยรู้จักนะคะเพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันคละกลุ่มคละโรงเรียนเลยค่ะอาจารย์คะ
พยายามดูวงนะครับว่าเรานั่งวงกลมเนี่ยสวยยังนะ กระบวนการเรียนรู้อันหนึ่งที่สำคัญมาก คนมักจะมองข้าม ความปราณีตความงามเนี่ย มันทำให้วงเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้เนี่ยดูดีนะครับ วงเรียนรู้ต่างๆกันเหมือนกันนะ พอเราสร้างวงเรียนรู้ที่มันดู สงบ ดูงดงามแต่สง่าในทีเนี่ย คนที่เข้ามาเห็นปั๊บเขารู้สึกแล้วละว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง และเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไง นะครับ มันเป็นพลังบรรยากาศบางอย่างที่ทำให้โน้มนำให้คนอื่นเนี่ยปฏิบัติตามไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันจะละเอียดปราณีตกว่าธรรมดา ซึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมในบางช่วงนะครับ หัวใจของการมาครั้งนี้มันไม่ใช่เรียนรู้แบบมาบรรยายอะไรมาก แต่ผมต้องการให้ท่านได้ รับทราบมุมมองนะครับปรัชญา ว่าด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ในอีกมิติหนึ่ง เพราะเป็นปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ท่ามกลางโลกาภิวัตน์ ท่ามกลางระบบทุนนิยม ที่มีอิทธิพล มากในโลก อาศัยเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่าง ที่กระตุ้นให้คนเนี่ย เป็นนักบริโภค เน้นบริโภค จนกระทั่งสร้าง หนี้จำนวนมาก เนี่ยในหนังสือ ของไทยรัฐเมื่อไม่ไม่นานมานี้เอง บทความของซูมเหหะพาที หนี้ครัวเรือนหนี้ครัวเรือนสูง หนึ่งในสัญญาณอันตราย หนี้ครัวเรือนไทยขึ้นไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีสิทธิ์ที่ทำให้ประเทศชาติ ป๊อกเดียวจอดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครรู้ เราเคยเห็นประเทศที่ล้มละลายมาแล้ว และกว่าจะฟื้นตัวนาน แล้วเราก็เห็นประเทศที่กำลัง จะล้มละลายอยู่หลายประเทศในยุโรป ท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวเรื่อง เมืองดีทรอยต์ ซึ่งเมื่อ เก้าสิบเก้า ปีมาแล้ว เป็นเมืองอุตสาหกรรมที่รุ่งเรืองที่สุดของสหรัฐอเมริกา เมื่อเฮนรี่ฟอร์ดได้ ให้ค่าจ้าง แก่ลูกจ้างที่ทำงานในโรงงาน ห้าดอลลาร์ต่อวัน ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในมุมนี้นะ ซึ่งตอนนั้นถือว่า รายได้ดีมาก แต่นี้ที่ดีทรอยต์ เป็นเมืองที่ล้มละลายไม่สามารถ จ้าง ambulance นะครับไม่มีน้ำมันเติมรถตำรวจ ไม่มีการจัดการระบบสวัสดิการต่างๆเพราะว่าไม่มีเงินจ้าง นี่คือประเทศที่ไม่ทันระวังงาน เมืองที่ไม่ทันระวังตัว กับการจับจ่ายใช้สอย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงสิ่งที่อาจารย์ทำทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นมุมที่ดี แต่อย่าลืมว่าเราอยู่ในระบบทุนนิยมใหญ่ของโลก พอเมืองไหนเริ่มเจริญหน่อยท่านก็จะเห็นบิ๊กซี ไมโครโลตัสลุยเข้าไปแล้วจริงไหมครับ แล้วก็จะเป็นแหล่ง บันเทิงใจของคนเดินเล่น ช้อปปิ้งกันใหญ่ เมื่อวาน ผมเพิ่งจบเวทีเรียนรู้ ที่พัทยา จังหวัดตราด ซึ่งโด่งดังในเรื่องของหลวงพ่อสุบินทำเรื่องออมทรัพย์ ท่านมีสมาชิกออมทรัพย์อยู่ หกหมื่น คน แต่มีลูกน้องบางคนของท่านเริ่มสังเกตเห็น สมาชิกออมทรัพย์จำนวนหนึ่ง มีหนี้สินมาก ต้องคอยหมุน อยู่เรื่อยๆเพื่อจะเอาเงินมาใช้จ่ายเอาเงินออมทรัพย์ไปหมุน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 เพื่อจะจ่ายหนี้นอกระบบซึ่งพวกเราก็รู้ดีว่ามันแพงขนาดไหน หรือบัตรเครดิตก็คุณส่งไม่ทันเวลามันแพงขนาดไหน หลายคนทนไม่ได้ หนี นะครับ ถ้าไปเจอหนี้นอกระบบก็จะถูกแก๊ง สวมหมวกกันน็อกไล่ตามไล่นั่นนะพวกเราก็รู้ดีอยู่ นี่จังหวัดตราดนะ เมื่อสิบปีมาแล้วเป็นจังหวัดที่สงบ มีวิถีชีวิตอย่างพอเพียง ตอนนี้พลิกแล้ว แล้วไม่มีใครรู้ว่าจังหวัดตราดจันทบุรี จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนเมื่อมีการ เปิดชายแดน เข้าสู่ อาเซียนเต็มตัว การทำมาค้าขายกับกัมพูชาก็จะเกิดขึ้น ก็จะมีนายทุนคนต่างถิ่นเข้ามา กว้านซื้อที่ดักโน่นดักนี่ เกษตรกรจำนวนหนึ่งก็คงคิดจะขายที่นะ เราเห็นไหมครับว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว อันนี้ที่เรากำลังเตรียมและทำมาเนี่ย เราต้องการส่งสิ่งที่ดีๆให้แก่ นักเรียน เพื่อมีอนาคตที่แข็งแกร่งเขาจะรับมือกับ คลื่นใหญ่เหล่านี้ได้ยังไง จริงไหม หรือแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองก็เถอะต่อให้เกษียณต่อให้เป็นครูก็เถอะ ท่านก็ยังอยู่ในวังวนแห่งการดูด อย่างมหาศาลของทุนนิยม มันไม่ใช่แค่สอนหนังสือแล้วล่ะ มันเรื่องของชีวิตละ นะครับชีวิตงานมีสติรู้ตัว นะ เพราะกระบวนการมาครั้งนี้นะครับ จะ พยายามทำให้เกิดความลุ่มลึก ครุ่นคิดหนักขึ้นว่าสิ่งที่เราทำได้ดีมาแล้วเนี่ย จะทำให้ได้ดีมากขึ้น ได้ขนาดไหนอย่างไร เพราะปัญหาที่มันโถมเข้ามาสู่สังคมไทยนั้น มันมากมายมหาศาล ครับ และท่านก็จะเป็นแสงสว่างเป็นหลักที่สำคัญตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นการรับมือกับเรื่องยากๆเนี่ย เราก็ต้องมีการคิดที่ ละเอียด คิดลุ่มลึก ไม่สามารถคิดแบบพื้นๆได้ นะครับไอน์สไตน์นะครับเคยพูดไว้ว่า เราไม่สามารถแก้ปัญหา ด้วยความคิดที่อยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งได้สร้างปัญหามาแล้ว สมมุติว่านี่คือปัญหา ลูกศรสีแดงพุ่งเข้าใส่ ท่านจะแก้ปัญหาด้วยความคิดที่อยู่ระดับเดียวกันเนี่ย มันไปไม่รอดมันยันกัน มันจะยันกัน เพราะฉะนั้นท่านต้องยกความคิดของท่านให้เหนือขึ้น หรือมีวิธีการทำให้ท่านเนี่ย เหนือกว่าปัญหา คิดเหนือกว่าปัญหาท่านจึงจะแก้ได้สำเร็จ และ หัวใจของการมาครั้งนี้เราจะทำกันแบบนี้ ด้วยรูปแบบวิธีการต่างๆที่หลากหลาย นะครับและหวังว่าท่านก็สนุกกับมัน จับหลักการได้จับวิธีการได้จับแก่นของมันได้แล้วเอาไปใช้นะครับ ทั้งในการทำงานกับ เพื่อนเพื่อนครูแกนนำ ทั้งกับนักเรียนทั้งกับชุมชนด้วยนะครับนี่คือที่มาที่ไปนะ กระบวนการตอนเช้าที่ล้อมวงสนทนากันเนี่ย เราเรียกว่ากระบวนการ Check in เหมือนเรา Check in ในโรงแรมนี่แหละ การ Check in นี่คือเช็คความพร้อม ของตัวเรา การประชุมที่ดีการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ กายอยู่ที่นี่ จิตเขาอยู่ที่นี่กายอยู่จิตอยู่ อยู่ในปัจจุบันขณะ อยู่ในปัจจุบันขณะ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า be be present อยู่ในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่กายอยู่ที่นี่จะจิตลอยไปไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นการเรียนก็ไม่ได้ดี ก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กเรียนเด็กในห้องของท่านนั่นแหละ นั่งอยู่นั่นแหละ แต่ละครับมัวแต่ง่วนอยู่เล่นเกมมั่งคุยกับเพื่อนมั่ง กายอยู่จริงแต่จิตไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จริงไหมครับเพราะสิ่งที่ครูสอนไปเด็กก็ไม่เก็ต กระบวนการเรียนรู้ของเราก็เหมือนกัน มันกระบวน Check in คือทำให้เรามีสติรู้ตัวว่า เราอยู่ตรงนี้ กายอยู่จิตอยู่ นะครับ เพราะเราจะเริ่มต้นด้วยง่ายๆเลย อยากให้แต่ละท่าน แนะนำตัวให้เพื่อนฟัง ในกลุ่มนะครับ ชื่อนามสกุลสอนวิชาอะไรหรือ ถึงแม้จะอยู่โรงเรียนนี้แต่บางทีท่านอาจจะเกิดจากจังหวัดอื่นก็บอกว่าชื่อนามสกุลท่านเกิดที่ไหน นะครับ มาเป็นครูได้ยังไงหรือทำไมถึงอยากเป็นครูเล่าเรื่องสั้นๆเกี่ยวชีวิตส่วนตัวสักหน่อย จะได้คุ้นเคยกันนะ แล้วสอนวิชาอะไรปัจจุบันนี้นะครับ แล้ววันนี้รู้สึกยังไง อย่างผมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นหวัดอย่างเงี้ยนะ แต่ต้องรวบรวมพลังขึ้นมาให้ได้ท่านก็บอกเออกระปรี้กระเปร่าแล้วเมื่อคืนเดินทางไกลมากเลยเหนื่อยได้พักคืนรู้สึกดีกระปรี้กระเปร่า แต่บางคนบอกโอ้ยังไม่ฟื้นเลยก็บอกยังไม่ฟื้นอย่างเงี้ยเล่าความจริงเช็คสต็อกตัวเอง เช็คสต็อกกายสต็อกจิตแล้ว แนะนำตัวเพื่อรู้จักกันนะครับโอเคไหม ท่านละสองนาทีนะครับเล่าทีละคนทีละคนเชิญเลยครับ
เป็นครูวิทยาศาสตร์นะคะ กลุ่มสาระมสาม สอนมสามมาตลอดนะคะ แล้วก็จบปริญญาโทหลักสูตรและการสอนใบหนึ่งจบปริญญาโทบริหารอีกใบหนึ่งนะคะ ก็
ความสุขเต็มเวลา
ค่ะ ก็ตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่รองด้านบริหารงานวิชาการดูแลแปดกลุ่มสาระนะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนในเชิงของการปฏิบัติหน้าที่การสอนของตัวเองด้วยในการสอนนะคะ ที่นำลงสู่นักเรียน ความรู้สึกในวันนี้ค่ะ ก็คือจะมาเรียนรู้จากเพื่อนๆต่างโรงเรียนทั้งทั้งหมดที่มาเพื่อที่จะเอาไปเติมเต็ม งานในกรอบงานของตัวเองในการขับเคลื่อนเพื่อให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ความเป็นครูของเรา เราก็ภูมิใจ ภูมิใจแล้วก็ยิ่งมาทำเกี่ยวกับ ทางด้านเนี้ยเศรษฐ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เนี่ย ถึงแม้ว่าเด็กเล็กมีความกังวล แต่เราก็พยายามศึกษาเรียนรู้แล้วก็ ทำกิจกรรม ร่วมกับเด็ก
การเรียนรู้ มันมีหลายสไตล์ สไตล์โดยทั่วไปที่ ทำกันในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนโดยส่วนใหญ่ มันเป็นการเรียนรู้ที่ผู้สอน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  นะครับผู้เรียนก็จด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 โดยส่วนใหญ่ มันเป็นความเป็นการถ่ายทอดในลักษณะทางเดียว แบบนี้เราจะเรียกว่า transactional learning transactional learning เหมือนกับเราโอนเงินไปให้เนี่ย transaction โอนเงินโอนความรู้จากคนหนึ่งไปคนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราเรียนเนี้ย เราจะเรียนเรื่องของในสไตล์ที่เรียกว่า transformational transform เหมือน transformator เนี่ย แปลว่าเปลี่ยน อันนี้เป็น transformational learning เรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงตนเองด้วย ไม่ใช่ผู้สอนอย่างเดียว ผู้เรียนเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงตนเอง บางทีผู้เรียนเนี่ย มี ปฏิกิริยาตอบกลับตั้งคำถามชวนคุยทางทีผู้สอนก็ต้องมาคิด มาทบทวนมันเป็นการเรียนรู้ ซึ่งกันและกัน นะครับผู้สอนอาจจะเป็นผู้เรียนและผู้เรียนก็อาจจะเป็นผู้สอนในบางครั้งบางคราว เหมือนอย่างผมเนี่ยผมทำวิทยากรกระบวนการ ผมได้พัฒนาตัวเองเพราะผู้เรียนนี่แหละเขาช่วยผมในการพัฒนา เขาจะพูดในสิ่งที่ เขางงเขาไม่เข้าใจผมก็ต้องคิดเอ๊ะทำไมเขาไม่เข้าใจ เมื่อกี้เราพูดอะไรเราใช้คำพูดแบบไหน เขาจึงไม่เข้าใจ ผมต้องพูดอย่างไร เพื่อให้เขาเข้าใจขึ้นผมก็ต้องปรับตัวใช้ภาษาใหม่ทำนองนี้นะครับ อย่างเรื่อง transformational ก็เหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่าต่อ นะครับอันนี้ฝากเอาไว้ก่อนแต่ให้รู้ว่ามันมีสองสไตล์ สไตล์ที่เป็น transformational มันจะเป็นการเรียนรู้ที่เรียกว่า learning นะครับ is socialization กระบวนการเรียนรู้เป็นกระบวนการทางสังคม ที่เรานั่งล้อมวงคุยกันเป็นกระบวนการทางสังคม รู้จักกันเป็นใครมาจากไหนเราฟังอะไรบางอย่างเราก็อาจจะมีความรู้สึก บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใจ อบอุ่น ตั้งใจฟังสนุก นะครับน่าเห็นใจรู้สึกใกล้ชิด การเรียนรู้ในโบราณเป็นเรื่องของ socialization แทบทั้งสิ้น ถ้าเราดูสมัยก่อนนิทงนิทานเนี่ย นะครับ ฤาษีที่เป็นครูสอนเนี่ยลูกลูกศิษย์ก็เป็นลูกเจ้าชายมั่งเป็นเด็กอะไรมาตักน้ำนะให้อาจารย์ปฏิบัตินวด อาจารย์จริงไหม ในหนังตะลุงในนิทงนิทาน ก่อนที่จะกลับบ้าน มันเป็นความผูกพันกัน ไม่ใช่ผู้สอนกับผู้เรียนมันมีความผูกพันเป็นเหนือกว่านั้น เอ็นดูเอาใจใส่อยากให้ได้ดี คนที่เรียนรู้ก็เหมือนกันนะครับระหว่างกันถึงแม้จะอยู่ในระดับเดียวกัน มันก็เป็นการ ให้ใจเอาใจใส่กัน เมื่อวาน อาจารย์ไพโรจน์ก็พูดเองนะ ที่บอกเออรู้สึกอบอุ่นนะมีคนคนนี้อธิบายให้ฟังใช่ไหมครับอ๋อไพโรจน์ เพราะว่านี่คือ socialization นะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของฉันทะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าบางครั้งเขาเรียกว่า when knowing becomes love เมื่อการรู้กลายเป็นความรัก เมื่อการรู้เป็นกลายเป็นความรักอันนี้มันจะถูกมองข้าม เราจะเห็นเรื่อง การรู้เป็นอำนาจแต่เราบางทีเรามองไม่เห็นว่าการรู้เป็นเรื่องความรัก เพราะเรารักเด็กเราเห็นอยากลูกศิษย์ก้าวหน้าเจริญเติบโต เรายังสอนให้เขาเราอยากเห็นเขาพัฒนาไปดี เราอยากเห็นลูกหลานเราไปได้ดีเพราะเรารัก นะ เราสอนบางวิชา เช่นว่าด้วยสิ่งแวดล้อม ว่าด้วยวัฒนธรรมท้องถิ่นเรารักวัฒนธรรมท้องถิ่นเรารักสิ่งแวดล้อม When knowing become love ตรงนี้มักถูกมองข้าม โดยระยะใน สามสิบสี่สิบ ปีหลังหลังจากสังคมไทยเข้าสู่ระบบทุนนิยม หัวจิตหัวใจของคนหายกันไปเกือบหมด เห็นแต่เงิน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  วัดความสำเร็จกันด้วยเงิน เห็นไหมครับว่าทุนนิยมมันครอบงำไปทุกที่ขนาดไหนยังไง หรือไม่ใช่นั้นก็วัดความสำเร็จที่อำนาจแต่ไม่ได้วัดความสำเร็จของความเป็นมนุษย์ ไม่วัดความสำเร็จด้วยความเมตตา มันคนมันจะกระด้างไปโดยไม่รู้ตัวทีละนิดทีละนิดทีละนิด นะครับ มันไม่เหมือนตอนที่พวกเราเด็กๆครูอาจจะดุพวกเราอาจจะตีพวกเรา นะครับ แต่เราก็รู้ว่าครูรัก นะ ยิ่งรุ่นพ่อผมเรียนหนังสือโอ้โหความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์นี่ เหมือนกับพ่อแม่คนที่สองอย่างนั้นนะนะ นี่เป็นของจริง ตอนนั้นแหละ knowing becomes love เมื่อครูเป็นเหมือนพ่อหรือแม่ของเราคนหนึ่ง นะครับ ดังนั้นกระบวนการเรียนรู้ของเราเนี่ยจะยึดตรงนี้เป็นตัวตั้ง เพราะว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ถ้าเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเน้นหนักเปลี่ยนแปลงผู้เรียน นักศึกษา ถ้าไม่มีความนักเรียนถ้าเราไม่มีความรัก ไม่มีความรู้สึกผูกพัน ไม่มีความสัมพันธ์ทางจิตใจเนี่ยมันจะเปลี่ยนยาก และทฤษฎี เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ ความรักความเมตตาปรัชญาชีวิตด้วย สิ่งที่ในหลวงท่านทำถ้าท่านไม่รักประชาชนท่านทำไปทำไม นี่เพราะท่านรักประชาชนเนี่ย ท่านจึงพยายามคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น จริงไหมครับ เดินไปขึ้นเขาลงห้วยไปโน่นมานี่อยากแก้ปัญหาที่ไหนมีความทุกข์ท่านอยากไป เพราะท่านรักประชาชน เราอย่ามองข้าม แหล่งต้นทุนของการเรียนรู้หรือความรู้ว่าเรื่องความรัก รักเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสิ่งแวดล้อมและสรรพสิ่งทั้งหลาย นะครับ โอเค ทีนี้ นี่คือกุญแจฝากเอาไว้ นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการของเราเนี่ยจะเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ ไม่เร็ว ไปไม่เร็วนัก แต่พยายามจะให้ลุ่มลึก เพื่อให้ท่านได้ฉุกคิดบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ท่านก็ได้ทำมาแล้วไม่มากก็น้อย เพียงทำยังไงให้มัน มีทักษะ และมีพลังยิ่งขึ้น